ขวาตรงนี้นะครับเป็นการออกแบบชุดทีวี sideboard นะครับผมตรงนี้เป็นตู้โชว์เลยนะครับในส่วนของเฟรมอลูมิเนียมนะครับตัดจากที่โรงงานมาเลยนะครับสูงถึงฝ้าเลยนะครับการออกแบบกึ่ง luxury นะครับมีการใส่ตัวมือจับอลูมิเนียมด้วยนะครับต้องบอกก่อนที่นี่นะครับมีการติดตั้งแค่สองอาทิตย์เท่านั้น สวัสดีครับ ผมหนุ่ยจาก Motier Decorative จำกัดครับ วันนี้ครับผมพาทุกท่านไปที่โครงการแกรนด์พลีโน่สุขสวัสดิ์ หกสิบสี่ ครับ พามารีวิวนะครับในงานตกแต่งภายในในสไตล์โมเดิร์นตามมาเลยครับ เข้ามาที่ตัวบ้านครับผมทางซ้ายของผมเป็นจุดวางโซฟานะครับฝั่งขวาตรงนี้นะครับเป็นการออกแบบชุดทีวี sideboard นะครับผมตรงนี้เป็นตู้โชว์เลยนะครับในส่วนของเฟรมอลูมิเนียมนะครับตัดจากที่โรงงานมาเลยนะครับต้องบอกก่อนที่นี่นะครับมีการติดตั้งแค่สองอาทิตย์เท่านั้นใช้เวลาประมาณสิบวันนะครับผนังกรุตกแต่งนะครับรับทีวี หกสิบห้า นิ้วด้านล่างเป็นลิ้นชักเก็บของครับสังเกตนะครับตรงนี้ top ลูกค้าเป็นเลือกเป็นหินสังเคราะห์นะครับพร้อมงานระบบซ่อนไฟด้วยนะครับเก็บงานค่อนข้างเรียบร้อยครับถัดมาตรงนี้ครับ จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ครับอันนี้สูง เก้าสิบห้า เซนนะครับด้านล่างลูกค้าจัดหา stool มาวางได้นะครับ top เป็นหินสังเคราะห์เหมือนกันอันนี้ลูกค้าค่อนข้างสวยเลยครับเลือกมานะครับมีไฟ แอล อี ดี ตกแต่งครับพร้อมชั้นวางของโชว์ต่างๆนะครับที่ขาดไม่ได้ครับไฟตกแต่งข้างบนนะครับผม ถัดมาตรงนี้ครับ ยาวๆเลยจะมาในส่วนของตัวฟังก์ชัน option ที่ลูกค้าเลือกนะครับตรงนี้เป็น pantry นะครับสูงประมาณ แปดสิบห้า นะครับ option นะครับก็จะมีในส่วนของตะแกรงเก็บของนะครับขวดซอสต่างๆนะครับใช้พื้นที่ให้คุ้มครับตรงนี้ยื่นออกมาเป็นตู้เก็บของชั้นวางตู้เก็บของด้านบนครับตะแกรงคว่ำจานนะครับสอง step รวมถึงงานระบบที่ทิ้งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราตามไปที่ข้างบนกันครับ Master Bedroom ครับตามมาเลย เริ่มที่ตัวแรกกันครับเป็นชุด sideboard ทีวีนะครับตรงนี้ออกแบบไว้สำหรับทีวี หกสิบห้า นิ้วเหมือนกันนะครับมีการออกแบบในสไตล์โมเดิร์นใช่ไหมครับมีการกรุ๊ปร่องต่างๆมีออกแสงไฟ แอล อี ดี ด้วยผนังกรุตกแต่งถึงฝ้าเลยนะครับผมด้านล่างตรงนี้เป็นส่วนของตัวลิ้นชักนะครับลอยจากพื้นประมาณ ยี่สิบห้า เซนโดยประมาณค่อนข้างใหญ่เลยครับถัดมาตรงนี้นะครับในส่วนของตัวเตียง built-in สังเกตว่าลูกค้าเนี่ยไม่อยากให้เป็นการตกแต่งที่เต็มพื้นที่เราจะทำ border สอง step ไว้เห็นไหมครับมีการบุหนังด้วยค่อนข้างสวยเลยครับตรงนี้เตียงลูกค้าบิวกว่าเรานะครับไม่ว่าจะเป็น custom แบบไหนนะครับจะมีลิ้นชักกี่ฝั่งบิวได้เลยครับตรงนี้นะครับซ้ายขวามีการ build side table มารองรับเรียบร้อยครับหลายท่านคงคิดว่าตรงนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งครับอันนี้ลูกค้าออกแบบไว้อยากให้เป็นโต๊ะทำงานของลูกค้าแล้วเราวางของโมเดลต่างๆของลูกค้าด้วยนะครับตรงนี้เลยไม่มีกระจกเงาเลยนะครับเก็บเครื่องเขียนได้ด้านล่างนะครับมีการออกแบบ shape โค้งไว้ด้วยนะครับถัดมานะครับเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าสูงถึงฝ้าเลยนะครับการออกแบบกึ่ง luxury นะครับมีการใส่ตัวมือจับอลูมิเนียมด้วยนะครับ option ในการเก็บของนะครับแขวนเสื้อรวมถึงตัวลิ้นชักด้านล่างนะครับลิ้นชักออกแบบเป็นแนวยาวเลยนะครับถัดมาตรงนี้นะครับตู้เสื้อผ้าเหมือนกันราวแขวนตลอดแนวเลยนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี ตกแต่งครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ วางกระเป๋าของลูกค้า คุณผู้หญิงชอบมากเลยครับ สะสมกระเป๋านะครับ ตรงนี้วางได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ว่าเราออกแบบเป็นตัวตู้เตี้ยไว้เพราะลูกค้า request ว่าอยากจะยืนในการแต่งหน้า option ตรงนี้ลูกค้าสั่งได้เลยครับ แล้วก็มีในส่วนของกระจกเงาเลื่อนนะครับ เก็บหน้าต่างไว้ประมาณนี้ครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจในงานออกแบบตกแต่งภายในนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ของทางบริษัทนะครับรวมถึง ไลน์ Official ของทางบริษัทด้วยนะครับผมก็ขอจบการรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ